สวัสดีครับบอยครับ วันนี้นะครับบอยพามาชม Everest Sport แบบมีแพ็กเกจนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้มีการตกแต่งสไตล์ดูไบก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้มีการตกแต่งแบบไหนแล้วก็จะสวยงามขนาดไหนนะครับเชิญรับชมครับ Everest Sport คันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับต้องบอกว่าจัดทรงสุลต่านดูไบแล้วก็จัดช่วงล่างจัดเต็มนะครับเดี๋ยวดูกันว่าแต่งแบบไหนอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากตัวรถด้านหน้าก่อนนะครับคันนี้มีการติดอะคริลิกฝากระโปรงนะครับคำว่า Everest นะครับแล้วก็ตัวชุด กระจังหน้านะครับ FRD นะครับทรง Raptor นะตัวนี้ก็มีไฟ LED 3 จุดนะครับกระจังหน้าลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับทำสีดำเงาตัดดำด้านนะครับนี่แบบนี้เลยนะ อ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อนะครับที่รับกับชุดของวิกเตอร์นะครับนี่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับตัวล้อแม็กนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับล้อแม็กเป็นของเรนโซนะ นี่ลายก้านวายนะครับสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวยางนะครับก็ เลือกเป็นยางโตโยนะครับ Open Country AT นะครับซีรีส์อยู่ที่ 265 50 ครับ R20 ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะครับแล้วก็ใส่เบรก Brembo นะครับ 21Z นะตัวจานก็อยู่ที่ 405 มิลลิเมตรนะครับนี่ อันนี้ทำการโหลด 2 นิ้วนะครับเปลี่ยนปีกนกและลูกหมากนะครับเป็นของ Profender นะครับโช้ค Profender OEM นะครับ 2.0 นะครับแล้วก็ตัวของ กันโคลงนะครับของ AC Power นะครับนี่แบบนี้นะนี่ ลูกค้าอยากได้ช่วงล่างแบบหนึบๆเกาะๆนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่ารุ่นสปอร์ตนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับไม่มีตัดโครเมียมอะไรทั้งสิ้นนะครับด้านหลังนะครับล้อแม็ก ก็ จะเห็นในส่วนของเบรกนะครับนี่เบรก Brembo ตัวหลังนะครับสีเขียวมะนาวนะครับก็ตัวนี้นะครับจานหลังก็จะเป็น ขนาด380นะครับมิลลิเมตรนะ ตัวนี้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่แบบนี้เลย ช่วงหลังๆนะครับตัวนี้ก็ จัดทรงเหมือนกันนะครับแต่ให้ก้มไปดูให้นะครับ นี่จะใส่กันโคลงของ AC Power เหมือนกันนะครับนี่แบบนี้เลยนะ นี่ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนท่อนะครับนี่ท่อก็เป็นของ AC Power นะครับทั้งชุดนะ ตัว ชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับเป็นสเกิร์ตของ Victor นะครับ แบบนี้นะครับสีดำเงาทั้งหมดนะ ก็ต้องบอกว่าถ้าใครชอบตัวเอเวอเรสต์แล้ว มาจัด ทรงสุลต่านจัด ตัวโหลดนะครับเปลี่ยนล้อแม็กเป็นยางเนี่ยก็สามารถที่จะ สอบถามรายละเอียดกับบอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ0863232518นะครับหรือว่า add ID LINE ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้นะครับบอยฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ